นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาสอน แบบบั๊กที่เข้าไปในแบบว่าโซนยิงกันได้นั่นเองนะครับ ไปได้เวลาไปเริ่มกัน กดเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาเข้าไปในโซนคุยกัน ไป พอคุณเข้ามาอย่างนี้คุณก็ วิ่งไปโซนตรงนู้นเลยนะครับ โซนรถทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วล่ะ อันที่จริงผมก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะ ก็คือแม่ง การทำนี่มันง่ายนิดเดียว แต่ต้องใช้ความพยายามนะครับ มา ผมขอตัดไปตอนที่ผมเอารถมาก่อนนะครับ อ่ะไปกัน คนไม่ต้องตัดก็ได้มันอยู่ใกล้ๆเลย ไป เวลาขับรถไป นะครับ ให้ทุกคนเอาเมกะไซไปนะครับ อ่ะเอาออกไป เอา ต้องเอาใหม่ ไป เอาใหม่ครับ เมกะไซ3คันเลยนะเนี่ย บิ๊กฟุตนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้ มันเอายาก คุณก็ ต้องมีความพยายามนิดหน่อยนะครับ คุณต้องเลี้ยวให้ทันด้วย ไม่งั้นคุณจะเป็นแบบผม ไป โอ๊ยทำไมมันเอาขึ้นยากขนาดนี้ ทุกขี้เกียจนะเว้ยเอากาด ผม ขอตัดตอนที่ผมเอาขึ้นมาได้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็อย่าใช้ความเร็วมาก ตอนนี้ผมก็เอาขึ้นมาได้แล้วนะครับ ไปได้เวลาไปแล้ว เดี๋ยวผมก็ตัดไปเลยนะครับ พอคุณเอาลงมาได้สักพักแล้วก็มุ่งหน้าไปเลยครับ ไปมุ่งหน้าไป แม่งตอนนี้ฟ้าร้องเลยมันต้องรีบทำคลิปหน่อยละ โอ้แม่งหัวโตจริง ไป เอา มันรีบติดอะไรนะตอนนี้ ต้องมีรถก่อนโอเค รถเอาออกมาได้แล้ว เหลือจะบอกป่วนดิ พอเลี้ยว เราต้องหาวิธีการขึ้นไป โอ้ยไกลอะไร หัวโต โอ้ย ไม่ได้วะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมเอาขึ้นได้แล้วกัน นะครับ พอคุณเอาขึ้นมาได้อย่างนี้แล้วนะครับ แม่งมันยากลำบากโคตรๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดออก ไม่ได้วะคุณต้องชิดกว่านี้วะ มันต้องชิดมากกว่านี้ เร็วไป ได้แล้วครับได้แล้ว ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยนะครับให้กดสเก็ตนะครับสเก็ต ได้หรือยังได้หรือยัง ยังครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ มันต้องใช้ความพยายามว่ะ ขยับไม่ได้อีก กดสเก็ตไม่ได้ <sighs> กด มันจริงๆเลย ผมต้อง ทำอย่างนี้ เพื่อให้ผมสามารถ เรียกว่าไง สามารถทำไปแบบขยับได้ มันใช้ความพยายามอย่างยิ่งเลยผมทำได้รอบหนึ่ง พอคุณเข้ามาอย่างนี้ ให้ทุกคนวิ่งมาตรงนี้เลยกดสเก็ตปุ๊บ คุณก็จะเป็น <sighs> ทุกคนใช้ความพยายามนะ เดี๋ยวนะครับทุกคนต้องกดสเก็ตไปเรื่อยๆค่ะทุกคนหันไปด้านข้างและเจอตรงโรงฝึกนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ <sighs> พูดผิดจริงก็คือทุกคนทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ต้องมี2คนนะอันนี้
เฮ้ยอันนี้ไปส่งไหม
โอ้โหแม่ง ทุกคน พี่ชายผมกวนแม่งเอ้ยไม่มาเล่นด้วยแถมยังมาป่วนอีก
ตามไป
ก็คือถ้าคุณหันไปด้านข้างแปลว่าคุณทำสำเร็จแล้วเขามีโรงฝึกนะครับ
ส่งโทษ
มา แบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้ผมกดปุ๊บเนี่ยได้ปั๊บเลยเห็นไหมกำแพงตรงด้านข้างและตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วแม่มึงอยู่สนิท
แล้วก็วิ่งมาเลยนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบล่องหน
ใช่
เหมือนกับแบบ จะพูดยังไงดี พี่โลเกตเขาทำเลยนะครับ แบบแม่ง นะครับมีคนยิงกันอยู่นะครับ ผมจะ ตรงนี้มันติด นะครับมันมองยากนิดหน่อย ให้เวลาไปเอาระเบิดนะครับไอวอลและอื่นๆ ไป มันทำได้จริงนะครับติดกล่อง ไปมีสเก็ตก็ได้ แม่ง อย่างโกครับ ก็อย่าหาทำนะครับ ผมแค่มาสอนเล่นๆเฉย แต่ไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะครับ อาจจะโดนแบนนะครับ ถ้าแพทใหม่มาผมก็จะพยายามหาบั๊กมาสอนแบบถ้าเขาตัดออกไปเดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีนะครับจนมันสามารถแบบ เรียกว่าไงดีทำได้เอ้า แบบวิธีทำให้มันเปิดโปงให้ได้อะ แต่คลิปมันก็จะโดนแบนเร็วด้วยนะครับ ก็ต้องรีบ กันนะครับไม่งั้นจะไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราขอ ผมคิดว่าผมจะหาไล่ฆ่าคนก่อน ผมไม่รู้นะว่าเขาอยู่ไหน แต่ที่รู้ๆนะตอนนี้ผมจะลองปาระเบิด ก็ได้นะ ไม่เป็นไรด้วย ผมไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นผมจะลอง เทส ใจกันหน่อย เฮ้ยวิ่งเข้าไปไม่ได้วะ ไป นี่ก็ไปตรงนี้ไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไร ตรงนี้เข้ามาได้ครับ ใจกันหน่อย เข้าไปประตูไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากไปลองทำก็ลองทำดูนะครับ เผื่อมันจะแบบ เรียกว่าไงดี มันอาจจะทำได้แบบ มันต้องใช้ความพยายามมากเลยนะครับ กว่าจะทำได้เนี่ย ผมครับ มีเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัย นี่มีคนว่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาแกล้งคนในตาหน้าแล้วกัน ไป ทำมันโล่ เอาอะไรอะไร อะไร มาแล้ว เราจะเอาไอ้วอเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ